เทพแห่งดาบตอนที่ 0.0 ข้าคือเทพดาบเปยโต เจ้าจงดูข้าทำลายพื้นที่ว่างเปล่าด้วยดาบของข้า ฉันฝึกดาบมาถึง 7,000 ปี เป็นอันดับหนึ่งในโลกแห่งดาบ ถูกขนานนามว่าเทพดาบเปยโต ฉันได้ตื่นขึ้นอีกครั้งและกลับสู่โลกเดิม คนที่ผลักฉันตกหน้าผาต้องเป็นฉีเจิ้นแน่ เพราะมันเป็นคนที่ให้ฉันยืมเงินมา พ่อแม่ของฉันต้องลำบากมาทั้งชีวิต อยู่ๆก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน นักดาบอันดับหนึ่ง เสี่ยวเปยโต สวรรค์จงดูหลิงเอ๋อ เซียวเทียน คอยคุ้มกันข้า ค่ะ ครับ อาจารย์ เทพดาบเปยโตเซียวเฉิน โม่หลิงเอ๋อ เย่เซียวเทียน โลกแห่งดาบของเราไม่มีที่ใดทะยานขึ้นไป พื้นที่ว่างเปล่าโดยหลายพันปีแล้ว แต่เทพดาบเปยโตจะเป็นผู้ทำลายพื้นที่ว่างเปล่า และทะยานขึ้นไป สมแล้วที่เป็นนักดาบอันดับหนึ่งเทพดาบเปยโต สำหรับตระกูลข้าที่คอยเฝ้าดูภูเขาแห่งดาบมา วันนี้ได้เป็นพยานเทพดาบเปยโตได้ ทะยานขึ้นไปสู่พื้นที่ว่างเปล่า แม้ตายข้าก็ไม่เสียใจแล้ว จี้เฉิน เจ้าคงคิดไม่ถึงละสิ ตอนนั้นที่นายผลักฉันตกหน้าผา ไม่เพียงแต่ฉันจะไม่ตาย แต่ฉันยังได้ข้ามมายังโลกแห่งดาบโดยไม่ได้ตั้งใจ และฉันได้กลายเป็นเทพดาบ ตอนนี้ฉันจะทำลายพื้นที่ว่างเปล่าและกลับไปสู่โลกเดิม ข้าคือเทพดาบเปยโต เจ้าจงดูข้าใช้ดาบทำลายพื้นที่ว่างเปล่าแห่งนี้ พวกเจ้าทั้งหมดจงดูไว้ให้ดีถึงเวลาแล้วสินะ ข้าจะทำลายมันด้วยดาบเดียว ถึงแม้มันจะเป็นพายุอัศนี โอ้ เป็นพลังที่แข็งแกร่งมาก ดูนั่น เขาเปิดพื้นที่ว่างเปล่าได้แล้ว หลิงเอ๋อเซียวเทียน พวกเจ้าเห็นชัดหรือยังในฐานะอาจารย์ เห็นชัดแล้วแหละ อัก อะไรกัน โม่หลิงเอ๋อ เย่เซียวเทียน พวกเจ้าท่านอาจารย์ โปรดอย่าโทษข้าและศิษย์พี่เลย เป็นเช่นนี้เพราะท่านไม่ยอมถ่ายทอดวิชาดาบเปยโตแก่พวกเรา ท่านอาจารย์ หลังท่านตายวิชาดาบเปยโตจะเป็นของข้าและหลิงเอ๋อ กล้าดีเช่นไรถึงทรยศอาจารย์ของเจ้า พวกเจ้าเดรัจฉาน ไม่คิดเลยว่าคนชราอย่างท่านจะตายยากเช่นนี้ พายุอัศนี มาได้เช่นไร นี่เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่ข้าและพี่ชายเตรียมไว้ให้ ยันอัศนีนี้จะทำให้พายุอัศนีมีความรุนแรงขึ้นมากนัก ท่านอาจารย์ขอให้เดินทางอย่างมีความสุขล่ะ ฮ่าฮ่า ยันอัศนี ว่าไงนะ สำเร็จแล้ววิชาดาบเปยโตเป็นของเรา คิดหรือว่าจะเท่านั่นจะยุ่งยากกว่านี้อีก ใครจะไปคิดว่าฆ่ามันได้ง่ายเพียงนี้ เป็นอันดับหนึ่งในรอบพันปีหรือ แต่ถือว่าเป็นของขวัญแต่งงานของพวกเราแล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ดีจริงๆศิษย์พี่ ตั้งแต่นี้ไปพวกเราสองคนคือผู้ปกครองโลกแห่งดาบ ฮ่าฮ่า โม่หลิงเอ๋อ ข้าได้มอบแท่นนั่ง แก่นแท้ดาบเก้าเมคา และช่วยรวมกระดูก เพื่อพวกเจ้าบ่มเพาะแต่เจ้ากลับทรยศข้า เย่เซียวเทียน เจ้าเป็นเด็กกำพร้าข้าเลี้ยงดูเจ้าด้วยตนเอง แต่เจ้ายังกล้าแทงข้างหลังข้า ที่นี่คือโลกเดิมเหรอ?